นี่คือช่องบูมแมรง สถานีที่รวบรวมความบันเทิงสำหรับน้องๆ หนูๆ และสมาชิกในครอบครัว ส่งตรงความหรรษาถึงหน้าจอเลยทีเดียว ช่องการ์ตูนอันดับหนึ่งที่จะนำการ์ตูนสุดสนุกจากทั่วโลก พร้อมรายการสาระน่ารู้ ส่งตรงถึงบ้าน ทุกคนสามารถรับชมผ่านทางจานดาวเทียมและเคเบิลทีวีทั่วประเทศ มีนัดกับเราที่นี่ทางบูมแมรง เปิดการ์ตูน เปิดช่องบูมนะคะ
พร้อมแล้วของรางวัล
จัดเต็มให้สมาชิก
แจกจริงให้จริง Big Thanks ซีซั่น7
Big Thanks ซีซั่น 7รถยนต์ซูซูกิสวิฟ
บ้านทาวน์โฮมวันสิริ
มอเตอร์ไซค์
ตู้เย็น
ทีวี
สร้อยคอทองคำและอื่นๆอีกมากมาย
และอื่นๆอีกมากมาย
จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่ในขณะนี้ เราจึงขอเลื่อนการจับแจกของรางวัลออกไปก่อน และจะมีการจับแจกอย่างแน่นอน เมื่อสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติ
อยู่บ้านอย่างสบายใจ
เปิดดู Sophoncabletv
แล้วเตรียมลุ้นรางวัลกับ Big Thanks ซีซั่น7 แจกจริงให้จริงแน่นอนค่ะ
แจกจริงให้จริงแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสด Morningvoice เสียงยามเช้าเพื่อคุณผู้ชมชาวพัทยาและสมาชิก Sophoncabletv พัทยาทุกท่านค่ะพบเราสองคนเช่นเคยนะคะคุณยุคนธรเริ่มภาคพักดิฉันเพชรพิสุทธิ์อินมณีคุณกับเช้าวันอังคารที่ 9 มิถุนายน 2563
ครับ
วันนี้วันอานันทมหิดลค่ะ
ครับผมแล้วก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็คงจะหลับสบายกันดีนะครับ
ใช
ฝนตก่ลงมาในช่วงเวลากลางคืนนะครับนะฮะตั้งแต่หัวค่ำกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะเรียกว่าปิดไฟนอนปุ๊บได้ยินเสียงฝนทันทีเอ้ยไม่สิฝนดังก่อนยัง
นะ เออ ครับๆเออ
ไดผมอยู่เลยเมื่อคืนนะคะ
อื มๆๆครับ
ก็เอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้ก็คงจะรู้สึกสดชื่นนะคะกับการที่นอนหลับไปพร้อมกับสายฝนที่โปรยปรายค่ะ
ครับ อืม อา ใช่ครับดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้นะครับกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับกลางคืนเย็นนะครับอาจจะทำให้ปรับตัวในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายไม่ค่อยจะได้เท่าไรนะครับปรับแล้วใช่ไหมอ๋อชินแล้วใช่ไหม <chuckles> ครับผม
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ ปรับแล้วปรับได้แล้วชิน เราต้องรู้จักแบบปรับตัวเองให้ไวเพราะว่าเป็นมนุษย์เนี่ยต้องรู้จักปรับตัว
อืมๆๆเออ
ทุกสรรพสิ่งค่ะพี่คือต้องเรียกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตเนี่ยถ้าจะอยู่ได้ต้องรู้จักปรับตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม อืมๆๆครับ อืม ใช่ครับ
เราอย่าไปฝืนกับอะไรค่ะเราต้องล้อไปตามอากาศ
อืม ครับ
ล้อไปตามคือเราต้องไปตามน้ำว่าอย่างนั้นเถอะนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะอยู่ยากนะพูดถึงเรื่องของอากาศนะคะ
อืมครับๆอืมๆๆ ครับผมใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางแฟนเพจ Facebook Sophoncabletv พัทยาทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะยามเช้าวันนี้เมื่อคืนเป็นอย่างไรกันบ้างนอนหลับสบายกันดีไหมคะหรือว่าเช้านี้สนใจข่าวใดเป็นพิเศษบอกเรากันสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ส่งข้อความเข้ามาที่ Sophoncabletv พัทยาทางแฟนเพจ Facebook นะคะเราจะขึ้นข้อความให้ค่ะนอกจากนี้ค่ะ
ครับผม อืม
ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับถ้าเกิดใครไปเจอร้านอาหารไหนที่บอกว่าน่าจะโอ้โฮทานแล้วอร่อยสำหรับตัวคุณนะครับบอกกล่าว
อยากบอกต่อ
บอกกล่าวเรามาได้นะครับทาง Sophoncabletv ของเรานะครับ
ใช่ค่ะสวัสดีคุณกัลยาค่ะคุณกัลยาค่ะแถวแถวจอมเทียนเนี่ยมีร้านไหนแบบว่ารสชาติแบบว่า
สวัสดีด้วยนะครับ อืมครับผม อืม
อยากบอกต่อให้โสพลไปชี้เป้าบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ อาใช่ครับๆอืม
บอกเรากันมาสักนิดนึงลองนึกดูซิไปกินข้าวร้านไหนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรหรือขนมนมเนยร้านไหนที่แบบโอ้โหร้านนี้อร่อยเด็ดอะไรแบบเนี้ยอยากให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้เหมือนกับเราด้วยหรือตัวคุณเอง
ครับ อืม ไม่จำเป็น อาๆใช่ครับที่ไปทานแล้วมีความรู้สึกว่าอร่อยอะฮะ
ตัวคุณเอง ไม่ใช่ตัวตัวเองอะทำขาย
อะฮะ อ๋อก็สามารถบอกได้นะครับ
ทำขายอยู่อะอยู่ตรอกซอกซอยไหนบอกมาเลยนะคะ
อืมๆๆๆครับผม อืมๆอาครับผม ไม่จำเป็นต้องร้านใหญ่นะครับร้านเล็กๆก็บอกได้นะครับเหมือนกับร้านนี้เดี๋ยวเราจะไปให้คุณได้ติดตามกันนะครับในช่วงของโสภณชี้เป้ากันครับ
ใช่ค่ะ
โสพลชี้เป้าในวันนี้นะครับก็เป็นร้านขายต้มเลือดหมูนั่นเองนะครับนะฮะ
โอ้ยของโปรดชอบเลยต้มเลือดหมู
ครับผมนี่ของร้านป้าพินต้มเลือดหมูนะครับต้มเลือดหมูตำลึงครับที่ขายคู่กับสามีของเธอนะครับก็เรียกว่าช่วยกันทำอาหารนะครับใส่ใจในเรื่องของคุณภาพที่วัตถุดิบต่างๆนำมาเป็นอาหารให้สำหรับพี่น้องประชาชนได้รับประทานกันนะครับสำหรับร้านแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่บริเวณอยู่ซอยหนองไม้แก่นซอย
ค่ะ อืม
7 นั่นเองนะครับก็ใกล้ๆกับเทศบาลเมืองหนองปลือครับเขาบอกว่าแต่ละวันแต่ละวันก็มีลูกค้าขาประจำลูกค้าขาจรเนี่ยมารับประทานกันนะครับความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โห
มีทั้งขาจรและขาประจำนะครับ
ดูสีเลือดหมูน่ากินมากพี่ป๋อมทำไมสีแบบโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเด้งดึงเด้งดึงน่าดูเลยเนาะ
นะ ครับผมแล้วก็วัตถุดิบเขาก็เรียกว่าสดใหม่อยู่ตลอดเวลาทุกๆวันอยู่แล้วนะครับก็ซื้อ่
ใช
ที่ตลาดใกล้บ้านของเขานั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็เปิดขาย2ช่วงเวลาด้วยกันนะครับในช่วงเช้าครับก็เปิดขายในช่วงเวลาตั้งแต่6โมงเช้า
อืม อ๋อเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
จนถึง10โมงเช้าส่วนช่วงเย็นครับก็อีกรอบหนึ่งนะครับขายตั้งแต่6โมงเย็นถึง4ทุ่มนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับรายได้นี่เขาบอกว่าเกือบหลักแสนกันเลยทีเดียวต่อเดือนนะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับป้าพินหรือว่าคุณสายพินทองปลั่งนะครับสาววัย58ปีแล้วก็คุณหนุ่มสามีของเธอนะครับวัย59ปีคู่ชีวิตครับช่วยกันทำนะครับช่วยกันทำสำหรับในเรื่องของต้มเลือดหมูนะครับนะฮะตรงนี้นะครับวัตถุดิบต่างๆนั้นสดอร่อยแน่นอนนะครับใส่ใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญน้ำซุปนี่โอ้โหเด็ดเลยทีเดียวนะครับนะฮะครับผม
อืม โอ้โห โอ้ ค่ะ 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 โอ้โห โอ้ ใช่ไหมคะโอ้โหเห็นไหมล่ะน่ะหมูสับที่แบบว่าปั้นๆเมื่อตะกี้นี้นะคะแล้วก็หย่นลงไปในหม้อน้ำซุปโอ้โหแล้วมันก็ลอยขึ้นมานะเจอตำลึงเข้าไปต้องบอกเลยว่าต้มเลือดหมูเนี่ยนะคะนอกจากตำลึงแล้วเนี่ยนะคะยังมีผักที่เรียกว่าจิงจูฉ่ายนะคะที่แบบว่าจะทำให้รสชาติเนี่ยนะคะของต้มเลือดหมูเนี่ยมันยิ่งอร่อยแต่เพชรนี่เป็นคนชอบต้มเลือดหมูที่ใส่ใบตำลึงมากเลย
ครับผม ครับผม ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ถูกต้องครับ ครับผม ครับผมใครอยู่บริเวณแถวนั้นนะครับไปอิ่มอร่อยกันได้นะครับที่ร้านของป้าพินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สาววัย58ปีนะครับก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเคยทำอาหารเป็นอาหารไทยตามงานต่างๆนะครับงานบุญต่างๆแล้วก็
อ๋อเรียกว่าเป็นแม่ครัวประจำเลยงานบุญ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ คนติดอกติดใจในเรื่องราวของรสชาติอาหารก็เลยเปิดร้านมานะครับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้18ปีแล้วนะครับสำหรับ
อืม ค่ะ ค่ะ
การเปิดร้านขายต้มเลือดหมูนะครับเริ่มต้น้ขายในราคา20บาทก่อนนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ 40 บาทถ้าพิเศษหน่อยก็50บาทนะครับข้าวเปล่าก็ถ้วยละ5บาทนั่นเองนะครับสำหรับที่ร้านแห่งนี้ไปแวะเวียนทานกันได้นะครับ
โอ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่เปิดขายอยู่ที่หนองไม้แก่นซอย7นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่หนองไม้แก่นซอย7นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูความอร่อยให้คุณได้เรียกว่ามื้อเช้านะครับหรือว่ามื้อเย็นนะครับไปอิ่มอร่อยกันได้นะครับ
ค่ะอ้าวเขาบอกมีเสียงสัมภาษณ์มาพี่ป๋อมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันสักหน่อยดีกว่านะคะ
ครับผมครับผม ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
จูงใจสำหรับลูกค้าที่แวะเวียนมาชิมกันอย่างต่อเนื่อง
สดสะอาดตลอดเวลา
แล้วลูกค้าทั่วไปจะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหน
เป็นข้าราชการและประชาชนทั่วไป
สถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ไหนของหนองปลือ
อยู่ หนองไม้แก่นซอย7หนองปลือ
มีเบอร์โทรศัพท์ยังไงไหมที่ติดต่อครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ 094 339 3556
ลูกค้าเนี่ยนะคะเห็นไหมล่ะคะสีกากีก็ต้องเป็นพี่น้องของหนองปรือเทศบาลหนองปรือนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะมีข้อความส่งกันเข้ามาหลายข้อความมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังนะคะแหมพูดถึงต้มเลือดหมูแล้วเนี่ยนะคะคิดดูสิคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ทำงานประจำกันทั้งคู่ทั้งสามีและภรรยา
ครับ อืม อาครับผม เทศบาล อาครับผมครับอืมๆๆ ครับ อืมๆๆ อืม ครับผม
พอตอนหลังจับจุดได้ทำอาหารขายโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเขาบอกว่า
และ อือฮึ
เดือนเดือนหนึ่ง
หลักแสน
ออกเป็นแสนนะหลักแสน
อาคือ ต้องใส่ใจในเรื่องของคุณภาพอาหารนะครับวัตถุดิบที่ซื้อมาแล้วก็รวมถึงรสชาติของน้ำซุปด้วยนะครับตรงนี้นะค่รับจะทำให้ลูกค้าติดอกติดใจนั่นเองนะครับนะครับอาครับผม
ค่ะ ใช ค่ะคุณ ถูกต้องเลยนะคะน้ำซุปร้อนๆคือถูกใจใช่เลยค่ะคุณเกษรบอกและเมื่อสักครู่คุณกัลยานะคะแนะนำมาที่จอมเทียนเหรอจอมเทียนย่านจอมเทียนไหนบอกว่าอะไรนะเป็นอาหารตามสั่งใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เห็นข้อความอยู่แวบๆไปไหนแล้วนะ
อา ครับผม อืม อืม อืม
บอกเป็นตามสั่งที่บอกว่ามีฝรั่งเต็มร้านเลยนะอาหารตามสั่งราคาสบายกระเป๋า50 บาทฝรั่งเต็มร้านแต่ตอนนี้ไม่มีฝรั่ง
ครับ
อาหารไทยแต่ฝรั่งเต็มร้านแต่ตอนนี้ไม่มีฝรั่งก็ขอคนไทยไปช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะเมื่อสักครู่เห็นขึ้นข้อความมานะคะ
<chuckles> อืม ครับผม อืมๆๆ อย่าปล่อยให้ความอร่อยลอยนวลนะครับไปอิ่มอร่อยกันได้นะครับเราบอกเป้าของคุณแล้วคุณก็ปักหมุดไปรับประทานกันได้นะครับชี้เป้าให้คุณแล้วนะครับนะฮะย้ำอีกครั้งอยู่หนองไม้แก่นซอย7นะครับใกล้ๆกับเทศบาลเมืองหนองปรือนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่เปิดร้านอาหารอยู่มองใดนะ
อะฮะ ครับผม ครับผมอา
<laughs> อยู่จุดใดของเมืองพัทยาบอกเรามาสักนิดนึงนะคะเราจะพาไปชี้เป้าให้หลายๆคนได้รับทราบบอกต่อกันไปเลยนะคะ
ครับๆอืมๆๆๆ ครับ
มาดูกันต่อเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะกินแล้วก็ต้องเที่ยวสิคะหลายๆคนบอกว่าตอนนี้โหยหาอยากไปเที่ยวมากๆเลยเพราะว่าเก็บตัวอยู่บ้านกันมาเยอะแยะแล้วนะคะหลายต่อหลายเดือนแล้วตอนนี้บอกว่าอยากเที่ยวตอนนี้กระแสไทยเที่ยวไทยกำลังมาแรงเลยทีเดียวค่ะและสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่เป็นที่ชื่นชอบและนิยมของพี่น้องชาวไทยเกาะล้านค่ะเกาะล้านอยู่ในเมืองพัทยาห่างจากฝั่งไปไม่กี่กิโลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เกาะล้านเป็นเกาะล้านแบบ
ครับ
New Normal นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะเขามีข้อความมีกฎเกณฑ์อะไรที่อยากจะส่งต่อบอกต่อพี่น้องที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเกาะล้านพัทยาของเรานะคะสวัสดีคุณบุญวัฒน์ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดู New Normal ที่เกาะล้านกันนะอันนี้เป็นภาพในอดีตค่ะโอ้โหผู้คนนี่จากทั่วทุกสารทิศนะคะไม่ว่าชาวไทยชาวต่างประเทศก็จะนิยมชมชอบเกาะล้านเพราะว่ามีเสน่ห์เหลือหลายนะคะ
ครับ
หลังจากที่ ศูนย์อำนวยการสถานการณ์โรคโควิดนะฮะโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยได้ผ่อนคลายมาตรการป้องกันในระยะที่ 3 แล้วเนี่ยนะคะ ก็ผ่อนปรนให้สถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะ สามารถเปิดได้ไม่ว่าจะเป็นชายหาดพัทยาชายหาดเกาะล้านตั้งแต่ 1 มิถุนายนมาแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ บรรยากาศการท่องเที่ยวเกาะล้านวิถีใหม่เนี่ยเขาเปิดเกาะล้านมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติถามว่าต่างชาติมาจากไหน ต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยเรานี่แหละเขาไม่ได้กลับบ้านแล้วเขาอยู่เมืองไทยแบบยาวๆนะคะเขาไปเที่ยวเกาะล้านแบบ New Normal กันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดเกาะล้านให้แบบว่า เปิด เที่ยวไปกลับยังไม่ได้เปิดให้บริการที่พักนะคะ ก็คือไปเช้ากลับเย็นอย่างเดียวก่อนนะคะเรียกว่าเกาะล้านเขาขอเป็นมาตรการที่ขอความร่วมมือมาเลยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนช่วยปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คืออะไรเหรอ ขึ้นเกาะขึ้นฝั่งใส่หน้ากากอนามัยอย่างภาพที่เห็นนี่แหละ แล้วก็ตรวจคัดกรองเช็คอินกันสักนิดหนึ่งนะคะ คุณจะลงทะเบียนด้วยการลงชื่อหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ หรือคุณจะเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะที่มี ติด QR code อยู่ด้านหน้าทางขึ้นเนี่ยนะคะเห็นไหมล่ะทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว
ครับ ครับ
และที่สำคัญ Social Distancing นะคะ เว้นระยะห่างตามนโยบายสาธารณสุข และรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกัน เวลาอยู่ใกล้ๆห่างๆกันสักนิดหนึ่งสักเมตร2เมตรเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยได้ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณมีไข้อย่าเพิ่งไปเกาะล้านนะจ๊ะ หรือว่าที่แห่งหนตำบลใด คุณควรพักอยู่บ้านก่อน ถ้าคุณเป็นไข้ไอจามอะไรอย่างเงี้ย ดูแลตัวเองให้หายก่อน แล้วก็อย่าไปใกล้ชิดกับเด็กและผู้สูงอายุ รวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวด้วยนะจ๊ะ
อืม
รวมไปถึงนอกจากนี้ไปเกาะล้านโบนิต้าบอกอยากไปเกาะล้านหาเวลาก่อนอันดับแรกเลยนะจ๊ะ งดสูบบุหรี่ด้วยนะคะ ใครสูบบุหรี่อยู่คุณคะ
ครับ
ขึ้นเกาะล้านห้ามสูบบุหรี่ทุกหาดของเกาะล้านเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของดื่มสุรา แอลกอฮอล์ทุกชนิด ห้ามขึ้นเกาะล้านนะจ๊ะ ขอบอกทุกหาดดื่มไม่ได้นะจ๊ะ หาดพัทยาเองก็ดื่มสบู่ล้างมือฟอกสบู่เจลแอลกอฮอล์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ทุกครั้งแบบสม่ำเสมอ เวลาจะหยิบจะจับอาหารเข้าปาก คุณต้องล้างมือ ล้างเสร็จกินได้ กินเสร็จล้างอีกนะคะ เข้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อร้านขายของชำคุณเข้าร้านไหนคุณเช็คอินร้านนั้นเลยนะคะเพราะว่าเขามีแอปพลิเคชันไทยชนะ
ครับ
สมมุติคุณจะเข้าร้านสะดวกซื้อก็ต้องติ้งนองสักนิดนึงนะแต่บางคนบอกว่าก็ใช้แต่โทรศัพท์ปุ่มกดน่ะ
อา ใช่ครับสแกน QR Code อืม
เขียนเลย เขามีสมุดให้กรอกนะคะ
ครับๆอืม
ดิฉันเองก็เข้าไปก็กรอกด้วยการเขียนลายมือชื่อของดิฉันนี่แหละค่ะ
ครับ
นะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะเขาก็จะได้ติดตามตัวได้สมมุติว่ามันเกิดเหตุอะไรที่ไหนอย่างไรใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็จะได้บอกทุกๆคนได้ว่าเนี่ยตอนนี้นะเขาจะเป็น SMS มาเตือนว่า
อะฮะ
เนี่ยเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นตรงนั้น
ในวันนี้อะฮะครับผม
คุณได้เข้ามาในช่วงเวลานั้นคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะนี่เป็นกระบวนการสาธารณสุขนะก็จะมีท่าเทียบเรือพัทยาใต้
อืมๆ เออครับๆ
ฝั่งเกาะล้านก็อยู่ที่ท่าเทียบเรือหน้าบ้านท่าเทียบเรือหาดตาแหวนและห้ามไม่ให้เรือสปีดโบ๊ทประเภทบรรทุกคนโดยสารขนถ่ายผู้โดยสารขึ้นลงโดยไม่ผ่านจุดคัดกรองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณจะเช่าเหมาลำเรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรือสปีดโบ๊ทมีท่าที่ให้ขึ้นอยู่แค่2ท่าท่าเรือหน้าบ้านกับท่าเรือหาดตาแหวนเท่านั้นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไปเรือใหญ่สบายใจ
ครับ
แต่ถ้าจะไปเรือสปีดโบ๊ทก็ขึ้นให้ถูกจุดก็แล้วกันนะคะ
ครับครับ เชื่อว่าคนขับเรือเนี่ยเขาทราบดีอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เหมาเรือไปบอกว่าจะไปหาดนู้นหาดนี้ไม่ได้นะครับต้องฟังคนขับนะครับนะฮะเพราะว่า
อื ม อืม ไม่ได้ ใช่แล้วค่ะ
มาตรการต่างๆที่เขาวางไว้ก็เพื่อความปลอดภัยชีวิตนะครับของพี่น้องประชาชนในบนเกาะล้านแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปที่เกาะล้านด้วยนะครับนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ต้องปฏิบัติตามกันนะครับตรงนี้นะครับไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งทุกๆคนนั่นเองนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องนะ
ครับผม
ใครที่อยากจะไปเที่ยวนะคะเที่ยวแบบ New Normal กันดีกว่าค่ะ
อา ใช่ครับใช่ครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าในพื้นที่พัทยาของเราก็เริ่มคึกคักกันแล้วนะครับนะฮะ
โอ้คึกคักมาก
ครับผมและคนที่ต้องทำงานหนักคือหน่วยงานของเจ้าหน้าที่จราจรนะครับนะฮะนิดหนึ่งนะ <laughs> อาครับผม
อ๋อนิดนึงนิดนึงหนักหน่อยนึงนะคะก็อย่าลืมค่ะส่งซุปไก่สกัดให้ดื่มมั่ง
อืมๆๆ <laughs> เหรอเพราะว่าเขาอะไรล่ะครับเขาจะต้องอยู่บนท้องถนนนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องป่ระชาชนที่เดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในพื้นที่ของเมืองพัทยาบ้านเราก็เลยมีมาตรการนะครับถึง3มาตรการด้วยกันนะครับในการดูแลความปลอดภัยและความสะดวกสบายนะครับบนยานพาหนะต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็รวมถึงอย่างมีความสุขด้วยนะครับ
<laughs> อืม ใช อืม ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพักพัทยาเจ้าหน้าที่จากเมืองพัทยา